สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ Crazy Taxi แท็กซี่บ้าฮาแจกเงิน สนับสนุนโดย Malee ช่วงนี้ Malee มีแคมเปญครับ ซื้อร้อยลุ้นล้าน ลุ้นรับทองคำและมอเตอร์ไซค์ทุกสัปดาห์ครับ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาทจาก Malee มีลูกมาด้วยครับ เอาแล้วครับ
ไปสัมผัสทางนี้ค่ะ
เชิญครับ
Welcome to Crazy Taxi.
นี่คือ Crazy Taxi ครับ แท็กซี่บ้าฮาแจกเงินครับเคยดูไหมครับ
เคยดู
นี่ชื่อวัดครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเยี่ยมค่ะ
ชื่อเยี่ยม
กล้วยครับกล้วย
กล้วยใช่ไหมครับ น้องน้องตัวเล็กชื่ออะไรฮะ
ชื่อน้องเทียนนะ
ชื่อน้องเทียนค่ะ
น้องเทียนก็ต้องอยากให้ช่วยพูดชื่อรายการเรารายการ Crazy Taxi แท็กซี่บ้าฮาแจกเงิน
Crazy
เคซี่แท็กซี่
Taxi แท็กซี่บ้าหาแจกเงิน
บ้าฮาแจกเงิน
ขอดังกว่านี้
เรียบร้อย พี่อุดหูไว้ด้วยนะ
อ่าถ้าดังขนาดนั้นโอเค
Crazy Taxi แท็กซี่บ้าหาแจกเงิน
เยี่ยมเยี่ยม เกมแรกสองร้อยบาทครับ นี่ครับ เงาะกระป๋องครับ ให้น้องเทียนป้อนเงาะคุณพ่อคุณแม่ ไหวไหมทำได้ไหม
น้องเทียนหนู
น้องเทียน
ไหวเปล่า
น้องเทียนลูก
น้องเทียน นี่น้องเทียนชอบเล่นไม่ใช่หรอ น้องเทียนจ๋าตักเร็วตัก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 
อ่ะ
อ่ะป้อนหมามาป้อนหมามา เอายื่นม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 า อืมอ่ะเออเอาป้อนป้าป้อนป้า ป้อนป้า
สามสิบวิ
โอ้โหเรียบร้อย
ขอทั้งคู่ป้อนกันอีกอันนึงครับ เอางี้ก็ได้ครับป้อนด้วยปากละกันง่ายๆ
อืออ่ะ
เอาหน้า เอาหน้าไม่ต้องเขินนะเออไม่ต้องเขินนะเออ โอเค แหมมีลูกแล้วไม่ต้องเขินก็ได้
ลุงไม่เคยเคยก็ข้างหน้าเลย
นี่คือสองร้อยบาทจากรายการ
Crazy Taxi แท็กซี่บ้าหาแจกเงิน
เคซี่บ้าฮาแจกเงิน
สนับสนุนเงินรางวัลโดย Malee ครับขอบคุณครับเย
เย้ขอบคุณค่ะน้องเทียนได้ตังค์แล้วล
้ สุดยอดสุดยอด
ูก
โอเค
เน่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 แน่อ่ะ
เกมนี้ให้ห้าร้อยแต่ว่ามันจะยากก็คือว่าอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรามีปัญหาได้
ยังไงพี่ยังไงพี่
เออ เออกติกาคือว่าผมจะมีสาวสวยเซ็กซี่ในชุดคอสเพย์
ชอบเลย
โอเค
ในชุดคอสเพย์ครับ คือเขาเนี่ยจะพรมน้ำหอมไว้บางจุดของร่างกาย
อ่ะ
ผมจะให้เวลาหนึ่งนาทีให้กล้วยเนี่ยดมเขาว่าพรมน้ำหอมไว้ที่จุดไหนบ้างสามจุด ให้ห้าร้อยบาทครับ ตกลงไหมครับ
เอาไหม
จะเอานะเอาหรือเปล่าเรียบเลย
เอาตกลงกันดีคุยกันให้ดีนะอ่าผมมีแค่หน้าที่แค่เสนอ คือไม่เล่นก็ได้ แต่ว่าถ้าเล่นก็ก็แล้วแต่แล้ว
สู้ยังไม่ได้หรอกเอาเอาเอาเหอะ
งั้นเดี๋ยวผมจะส่งนางงามเขาเข้ามาในรถคันนี้
นางงามจริงหรือเปล่า
จริงครับผม
สวัสดีสวัสดี โอ้โอ้
ผมจะมีสาวสวยเซ็กซี่ในชุดคอสเพย์
ชอบเลย
อ่าเป็นมิสอินเดียครับ ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับมิสอินเดีย
อิสระตรง
วันนี้เป็นตำรวจค่ะ
อ๋อวันนี้มาในชุดตำรวจนะครับ
มาให้คนตรวจจับ
โอเค
อย่ารุนแรงกับตรงนั้นนะคะ น้องตรงบอบบาง
สู้ไหมครับหรือเปลี่ยนใจ
ได้ครับได้ครับ
โอเคจับเวลาหนึ่งนาทีพร้อมเริ่มครับ
อยู่ไหนครับเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ตรงกูว่ามึงกูว่ามึงชอบปะวะ
ที่คอครับ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เอาแล้วเหลือสองครับ
ที่สองนี่ตรงตะกแร้ครับ
ถูกต้องค่ะ
โอเค อีกหนึ่งอีกที่หนึ่งครับ
อันที่สามอะ
ตรงที่เป็นจุดจุดเขาเรียกว่าจุดเสียว
ดื้อปะเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
หลังหัว
หูครับ
หลัง
ถูกไหมครับ
ถูกต้อง
โอเคครับ
ดีนะไม่ตับไปกว่านี้
โอ้โหไปห้าร้อยบาทจากรายการ
เคซี่แท็กซี่แท็กซี่บ้าฮาแจกเงิน
แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่บ้าหาแจกเงิน
สนับสนุนเงินรางวัลโดย
แฮรี่
มาลี
เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสุด
โอ้โห
ถ้าติดใจก็ติดต่อน้องตรงหลังไมค์นะคะ
ยอดมาก
โอ้โห
อ่ะเราใช้กล้องนี้เซลฟี่ครับห้า สี่ สาม สองแท็กซี่บ้าฮาแจกเงินเย
เย้
้ก่อนลงไป มอบกับมอบถุงมาเลยอีกสักนิดนึงครับ
ขอบคุณค่ะ
หนักมาก
โอ้ครับผมนะครับ
โอเค
โอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับสวัสดี
บขอบคุณ
ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
บ๊าย
ไปลูก
บ๊ายบายเร็วๆลูกบ๊ายบาย
บาย บ๊ายบายเย้ และอย่าลืมเปิดรายการนะครับแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่บ้าฮาแจกเงินนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ดูสักหน่อย ตอนนี้เราอยู่แถวแถวทาวน์อินทาวน์ครับว่าทำไมไม่มีใครเรียกแท็กซี่เลยสักคันวันนี้มันเป็นวันอะไรวันอาทิตย์ไงไอ้โง่ <laughs> เล่นเองฮาเองคนเดียวครับผมมาแล้วรอซา
ไปทาวน์อินทาวน์อะครับ
ครับก็อยู่ทาวน์อินทาวน์ทาวน์อินทาวน์ครับ
Welcome to Crazy Taxi.
สวัสดีครับนี่คือ Crazy Taxi ครับแท็กซี่บ้าฮาแจกเงินครับรถแท็กซี่นะเราขึ้นมาปุ๊บเราเสียตังค์ใช่ไหมครับแต่ค่าคันนี้เนี่ยขึ้นมาปุ๊บเล่นเกมได้เงินกลับบ้านด้วยครับเล่นไหมครับ
ใช่ครับผม ก็ เล่นสิครับผม
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อปอนครับผม
ปกติรักษาสุขภาพไหมครับ
รักษาครับพี่รักษาครับ
Crazy Taxi แท็กซี่บ้าฮาแจกเงิน
ครับผม
เกมแรกสองร้อยบาท
ครับผม
พี่อยากให้เราปอกแอปเปิลก่อนแต่ใช้ปากนะใช้ฟัน
ได้สิครับเจอผม
ไม่ชอบกินเปลือกไง นาทีนึงอะพอไหม
พร้อมพี่พร้อม
ห้า สี่ สาม สองไป ให้ปอกเปลือกก่อนนะ
บอกเปลือกพี่
ปอกปอกอย่างเดียวปอกอย่างเดียว
ให้เหลือแต่เนื้อขาวๆนะ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยโอ้ย
สบายพี่จริงๆ
เป็นคน
ยี่สิบวิผมอยู่เลย
เอาละเอาเอาดิอ่ะครับลูกที่สองครับปึ๊บ ฟันคนหรือกระต่ายขูดแมวครับเฮ้ยกระต่ายขูดมะพร้าวครับ
ต่อเอ้ย
เป็นไงครับ
เรียบร้อย
ขอดูหน่อยครับ
แต่น้ำลายผมเต็มเลยนะ
ขอดูหน่อยขอดู โอ้โหนี่ถือว่าเป็นคนที่ปอกแอปเปิลได้ดีนะครับ ด้วยความที่เราเป็นคนรักสุขภาพเนี่ยเราควรจะกินแอปเปิล เหลืออีกสิบห้าวิครับ
แต่น้ำลายผมเต็มเลยนะ
สองร้อยบาทจากรายการ
Crazy Taxi แท็กซี่บ้าฮาแจกเงิน
สองร้อยบาทสนับสนุนโดยมาล
ขอบคุณครับ
ีขอบคุณครับ เกมต่อไปไม่ง่ายแล้วฟอสผลจักรแล้มีใช่ไหมฮะ โอ้โหให้ลืม ห้าร้อยบาทครับถอนขนจักรแล้สี่เส้นพอ
อ่ะสี่เส้นเอา
แล้วก็เพิ่มขนจมูกไปอีกสองเส้นขนจมูกไปอีกสองเส้น
ได้
อันนี้แหนบ
เอาเลยป่ะพี่
เอาเลย ถ้าถอนแล้วใส่แบบผ้าทิชชู่
มันจะเป็นอีก feel หนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันสะดุ้ง
กี่เส้นแล้วกี่เส้นแล้ว
ครบแล้วพี่
สี่เส้นนะ
โอ้โหนี่ผมแถมให้พี่เยอะเลยอะ
ไหนพี่ขอดูหน่อยโอ้โห ชื่นใจจริงๆเอามาขนจมูกสองเส้นครับอันนี้อาจจะต้องใช้กระจกแล้วล่ะนะครับ ห้าร้อยบาทบอสท่องไว้
โอ้โหอันนี้น้ำตาไหลอันนี้น้ำตาไหล
หนึ่งสอง
น้ำตาไหลพี่ นี่โชว์ครับผม
โอเค ยอดมากโอ้โห ห้าร้อยบาทจากรายการ
Crazy Taxi แท็กซี่บ้าฮาแจกเงิน
สนับสนุนรางวัลโดย
มาล
มาลีขอบีคุณครับผลิตภัณฑ์จากมาลีมอบให้อีกหนึ่งถุงโอ้โหโคตรหนักอ่ะเยอะมากๆจะบอกให้กินทั้งเดือนไม่หมัดอ่ะ
ขอบคุณคร บ ขอบคุณครับผม
แต่ถ้ายังไม่พอใบเสร็จ อันนี้ไม่ใช่ใบเสร็จธรรมดาสามารถจะเปลี่ยนเป็นทองเปลี่ยนเป็นมอไซค์ทุกสัปดาห์อาทิตย์สุดท้ายของเดือนแจกทองแสนหนึ่ง มาลีซื้อร้อยลุ้นล้านพิมพ์มาลีตามด้วยเลขที่ใบเสร็จส่งไปที่ สี่เจ็ดหนึ่ง
ครับ
สองสองหนึ่งหนึ่ง ก่อนจะจากกันขอเซลฟี่สักทีได้ไหมเซลฟี่โดย GoPro ครับขอบคุณ GoPro ด้วยนะครับ Crazy Taxi แท็กซี่บ้า
ฮาแจกเงิน
ฮาแจกเงินครับครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
สำหรับใครก็ตามที่ดูมาถึงตอนนี้ครับถือว่าโชคดีเลยครับเพราะว่าอย่างที่เห็นครับเทปที่สิบสองของเรามีสปอนเซอร์ด้วยครับมาลีก็เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีมากนอกจากเขาจะแจกทองในแคมเปญซื้อร้อยลุ้นล้านแล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะให้ Galaxy เอส หก หนึ่งเครื่องสำหรับคนที่แชร์คลิปนี้ผ่านแฟนเพจของ TVmunk ครับคนที่เป็นแฟนเพจทีวีมั้งก็โชคดีอะสิเข้าไปทีวีมั้งแล้วแชร์คลิปนี้แล้วไปดูรายละเอียดกติกาอย่างเต็มที่กันได้ในแฟนเพจ Facebook ทีวีมั้งขอโชคดีทุกท่านครับใครโชคดีผมจะเอา Galaxy เอส หก ไปแจกให้ที่บ้านเลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ Subscribe ด้วยนะ Subscribe ด้วยนะ